ป้อง
เย้ย
มาทำอะไรอ่ะ
จอย กูวันนี้มางานนี่ไงโต้รุ่งคืนทุ่งบางเขน
เฮ้ยเหมือนกันเลยจะก็มางานเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนงานมันมีตอนหัวค่ำไม่ใช่เหรอทำไมแบบมาเร็วมากเลยอ่ะ
ทำไมทำไม ก็นี่เห็นไหมแล้วมาไหว้ท่านสามบุรพาจารย์ของเราก่อนนี่ใช่ไหมจะมาไหว้เหมือนกันใช่ไหม่
อืม ใช
เชิญเลยครับ
เออดีไปเลยไม่ได้กลับมานานมากแล้วเนอะ
เออ
เอางี้ดีกว่าไหนๆวันนี้เราสองคนก็ว่างแล้วนะจะว่าเรามาลำลึกความหลังกับมหาวิทยาลัยดีกว่า
อืม นี่แสดงว่าจบมานานแล้วใช่ไหม
ถูกแหมรุ่นหลังป้องอีกอ่ะ
จริงๆอะผ่านมาบ้างนะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้มาตั้งใจมาวันนี้แหละจะมาแล้วตั้งใจ
อืมไป
เออ
ดูสิ
เฮ้ยรีบไปเถอะ
ไปไป
รีบไปเฮ้ย
ฮะก็นี่คนดีตั้งใจเอา
พี่จอยพี่ป้อง
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ้าว
พี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาทำอะไรกันนะคะ
พี่มางานโต้รุ่งคืนทุ่งบางเขนปะครับ
ถูกต้องแพนกับมิวสิกอาจารย์เรียนอยู่ที่นี่หรอ
ถูก
ใช่
อ้าว
คณะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไหน
อยู่ปีสี่ค่ะพี่จอยอยู่มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษ
เชิญครับ
โอ
ค่ะ
ผมก็
้ย
อ๋อ
ปีสี่เหมือนกันครับวิศวะครับ
นี่แล้วแบกของอะไรมาเยอะแยะมากมายครับ
วันนี้มาช่วยอาจารย์ครับพี่เอาของมาจัดงานนะครับ
โอ้ยเด็กดี
ใช่ค่ะ
คนดีนะ
จังเฮ้ยมาไหว้ด้วยกันก่อนเลยป่ะ
เออลืมเลยลืมเลย
จอยจะมาไหว้เหรอคะ
ใช่ค่ะมามา
เออ
อ๋อโอเค
นี่พูดถึงนะมหาวิทยาลัยของเรานี่เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะเมื่อ
อืม
ใช่ค่ะ
เช้า พี่หลงวนอยู่หลายรอบมากอ่ะ
โหที่จอยดีนะที่จอยหาเจอนี่ผมไม่ต้องเรียกว่าจ้างมองไฟรับจ้างให้นำหน้าเลยว่าตึกใหม่
ขนาด
โอ้โห
ตึกเก่ามันขึ้นจน
จริงเหรอ
นี่พี่
งง
ขนาด
พี่พี่
เลย
นั้นเลยอ่ะ
ไม่รู้เรียนจบมาได้ไงเนี่ย
ไม่ได้มากี่ปีแล้วเนี่ยพี่หาทางไม่เจอเลยเนี่ย
บ้ามิวไม่ใช่หรอกเป็นธรรมดาบางทีคนมาถามทางแพนนะพี่จอยแพนนางบอกว่าโอ๊ยไม่ทราบเหมือนกันอยู่ตึกไหนไม่เพราะพวกนี้ตึกใหม่มันก็ขึ้นมาตึกเก่ามันก็หายไป
เออ จริงเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมว่า
ไงเห็นไหมธรรมดาเราก็ไม่รู้บ้าง
เออ
มันเจริญเร็วมากมหา
เห็นไห
นี่
ลัยเรา
มดีนะเนี่ยได้แผนช่วย
ช่วยไว้เลยนะเนี่ย
เออ
อ่ะเออ
ไม่งั้นเครียดเลย
จะว่าแบบว่าเปลี่ยนขนาดนี้นะเดี๋ยวเราแบบไปดูดีกว่าความเปลี่ยนแปลงตามที่ต่างๆของมหาลัยเนาะ
ก็ได้แต่ผมจะไปดูมุมประจำผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า
มุมไหนเนี่ย
มันมีมุมลับ
มุมมองสาว
ประจำด้วย
ไหม
มุมลับ
หรือเปล่า
เรามีบ้างคณะมนุษย์นี่แหละ
มุมลับ ส่องส่องส่อง
อ๋อแอบมองพี่จอยเลย
ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไงบ้างเพราะเขาบอกสอรอขึ้นมาใหม่กันเพียบ
อ่า
ใช่ใช่โอ้
อืม
เฮ้ย
นี่เสียดายจังเลยอ่ะไม่งั้นจะไปเป็นไกด์ให้พี่ป้องแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่ดีใจอะเนี่ย
ไม่ว่างไม่ว่าง
เออเสียดายยิ่งกว่า
อดเลยอดเลยงั้นเราไปช่วยอาจารย์เขาจัดซุ้มกันดีกว่าแทนปะ
อดเลย เออเออได้ได้เดี๋ยว
เออนะ
ได้
นะ
งั้นเดี๋ยวโทรหากันนะเดี๋ยวโทร
ของเต็มเลย ได้ค่ะ
ได้ครับ
ไม่ต้องรีบเลยนะเพราะว่าพี่สองคนนี่เด็กเก่าอยู่แล้วไม่มีหลง
หากัน
โอเค
เมื่อกี้
เรา
อย่าให้
ใครคน
เชื่อใจ
มอเตอร์ไซค์นำอีกนะ
หลงเนี่ย
ปะมาเถอะปะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอ
บ๊าย
ไอ้
กันค่ะพี่จอ
บาย
เจอกันจ้า
ยโทรหากันค่ะ
สวัสดีครับ
ไป
ไม่ไม่ไม่จริงเหรอ ผมมิวสิกนี่เอาอะไรมาทานด้วยมากมายเลยเนี่ย
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าหิวแล้วว่า
แล้วพวกพี่หิวกันยังครับ
หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพูดเรื่องหิวเรื่องอะไรอย่าเพิ่ง
หืม อะไรอ่ะ
ไหนน้องแพนเค้กไม่มาด้วยกันเหรอ
โอ้โห แพนเค้กเนี่ยเขายังทำงานไม่เสร็จแต่เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องมหาลัยนี้ให้พวกพี่สองคนฟังก่อน
อะแต่ว่าก่อนจะเล่าเรื่องอะไรนะไม่ต้อง
อ่า
ครับ
รอแพนแล้วใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
พี่ทานเลย
อืมเฮ้ยเป็นผู้หญิงมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ อย่าพึ่งดิครับ
อะไรอ่ะสองคน
มีฟอร์มหน่อยดิ
นี่นี่นี่ก่อนจะทานนะครับเนี่ยพี่ดูซิว่ามีอะไรแปลกบ้างอ่า
เนี้ย
รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ไข่มันจะสีสดสวยกว่าสีพวกไข่ทั่วไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ถูกต้องนะครับ
จอยก็รู้ไข่ขาวเนื้อเนียนใช่ป่ะ
ทำไม
โอ้
เออใช่ใช่
พวกพี่นี่แบบว่าอำกันไม่ได้เลยนี่ทั้งไข่ขาวเนื้อเนียนนะครับแล้วก็ไข่แดงสีสดเนี่ยเป็นผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์มหาลัยเราเลยนะครับพี่
หรอ
จริงเหรอ
แล้วมันพิเศษยังไงอะไม่แปลกใจเลยที่เห็นผลงานดีๆแบบนี้เพราะว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเนี่ยเขามุ่งเน้นงานวิจัยมาตั้งนานแล้ว
แล้วพิเศษยังไงอ่ะ อือฮึ ถูก
ใช่ครับพี่ผมจะบอกให้นะครับว่าก่อนที่โมนาไลซ์เนี่ยเขาจะได้รับรางวัลระดับประเทศเนี่ย
อืม
เขาเคยได้รับรางวัลระดับมหาลัยมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
หรอ
ใช่เพราะว่าเขาบอกเดี๋ยวนี้นะครับมอเกษตรของเราเนี่ยมีงานจัดประกวดงานวิจัยด้วยอืม
อืม
อืม
ใช่ปะ
ใช่ครับพี่
เออเห็นบอกว่านวัตกรรมเนี่ยนะครับทุกปีทุกปีของมอเกษตรเนี่ยจะมีคนส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
จริงเหรอน่าสนใจเนอะ
อืม เออ
มิวสิกทำไมไม่ลองแบบส่งผลงานวิจัยประกวดดูบ้างอะ
ความจริงแล้วผมก็จะส่งงานวิจัยเข้าประกวดสักชิ้นเหมือนกัน
อ่ะ
ดี
ถ้าทำตอนนี้นะผมว่าต้องเอาเรื่องที่แบบมันทันกระแสทันสมัยสุดๆเลย
อืม
เรื่องอะไรครับ
อ่าคงต้องเป็นเรื่องโลกร้อนก่อนเลยนะ
เออ
เออเออทันกระแสเนาะ
ถูก
แล้วก็ปัญหาพลังงาน
อ่ะ
ผมว่าน่าสนใจ
อืม
ค่ะ
มากๆและความจริงแล้วเนี่ยผมไปได้แบบว่าแรงบันดาลใจมาจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับพี่
อืม
อะไรยังไงครับ
นี่ครับพี่ผมเกือบลืมอวดภาพจิตรกรเองของผมเลย
ครับ
ไหนดูซิ
โอ้โห
นี่
เอ้
เป็นไง
ยสวยดีนี่เอามาให้พี่เหรอ
ไม่ใช่เขาให้ดูเฉยๆ
อ้าว
นี่จิตรกรเอกเหรอมิวสิกแล้ว
เอกเลย
ดูมันคุ้นๆคุ้นๆอยู่นะเออ
อ่าคุณคุณไหมคุณคุณไหม โหพี่นี่เป็นคนตาหลักแหลมมาก
ใช่ไหมฮะ
ที่ดูอยู่เนี่ยพี่ไม่ใช่คนวาดนะพี่
จริงเหรอ
อ้าวแล้วใครวาด
ช้างวาด
ไม่ช้างวาดแล้วมันแปลกตรงไหนอะช้างก็วาดรูปตั้งเยอะอะเออ
เออ เคยเห็นอยู่เหมือนกันช้างวาดรูป
แปลกสิครับพี่เพราะว่าช้างเชือกนี้เนี่ยเขาวาดเนี่ยไม่ธรรมดา พี่ๆครับ นอกจากช้างแล้วเนี่ยทางมหาลัยแล้วเนี่ยยังผสมเทียมม้าจากน้ำเชื้อแช่แข็งได้ด้วยนะเออและยังเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งจากเต่าทะเลเนี่ยได้เป็นที่แรกของโลกเลย
อุ้ย อุ้ยเก่งเนาะ
เป็นไง
เออเต่าทะเลเลยอะแจ๋ว
แจ๋วไหม ความจริงผมว่านะถ้าเกิดแบบเราช่วยกันอนุรักษ์สัตว์นี้นะคงแบบไม่มีสัตว์ชิ้นไหนสูญพันธุ์แน่พี่
ดีมาก
อีกหน่อยเนี่ยนะครับผมว่าจะต้องมีนักวิจัยที่เก่งๆเนี่ยนะครับคอยพัฒนาผลงานแล้วก็สร้างชื่อให้กับมอเกษตรกันอีกเพียบเลย
เห็นด้วย
นี่พี่ไม่ต้องรอหรอกเพราะว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วด้วย
เย้
เอ
เอ๊ะ
๊
เก่งมาก นี่จอยได้ข่าวมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เด็กเกษตรของเราไปคว้าแชมป์โลกมา
ได้ยินมาเหมือนกันเขาบอกว่าไม่ใช่แชมป์ธรรมดานะครับแชมป์บอลโลก
อืม
โอ้โห
เฮ้ยบอลโลกเลยเหรอ
จริงจริงจริงพี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้บอลไทยไปบอลโลกแล้ว
จริงดิ
เฮ้ย
จริงผมจะไปขอลายเซ็นเขาอยู่เนี่ยพี่แต่ว่า
เฮ้ย
มีรูปแล้วมีรูปแล้ว
ขอดู
เฮ้ยไหนดูดู
อยากดู
หน่อย
ดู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 
ไหมอยากดูไหม
อยากดูอยากดูเผื่อ
ดู
อ่า
ขอด้วย
นี่เลย
เออเออ ไหนดู
โอ้
อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนเลย
เออ
นี่มันบอลไทยเป็นบอลโลกตรงไหนเนี่ยฮะ
ก็เนี่ยแหละครับ จริงๆงงใช่ไหมงง
แล้ว ไหนนักบอลอยู่ไหน
เอออะไรอ่ะ
นี่ผมแค่ยังพูดไม่หมดเท่านั้นเองอ่ะก็นักบอลที่ไปได้แชมป์โลกเนี่ยเป็นนักบอลที่เป็นหุ่นยนต์
ยังไงครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
คือพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาคุณจะไปเตะบอลกันได้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้เก่งจัดเลย
เฮ้ยเก่งนะเออ
โอ้สุดยอดนะ
มันต้องงี้ดิโ
นี่เ
เห็นไหม
ห
ห็นไหมเห็นงานวิจัยดีๆแบบนี้นะก็อยากจะให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยมาร่วมสนับสนุนงานวิจัยในหลายๆสาขาแบบนี้เนาะ
อ่าฮะ ใช่เราจะได้เป็นงานวิจัยที่เรียกได้ว่าเอาไปพัฒนาประเทศชาติให้จริง
อืม
อืม
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้วย
ใช่ครับถ้ามีงานวิจัยดีๆแบบนี้นะพี่เราสามคนจะได้กลับมานั่งในที่แบบนี้อีกไงครับ
นี่เห็นไหม อืม
ทำไมอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
อ้าวก็ในอนาคตเนี่ยครับเราจะได้กลับมาร่วมแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเกษตรเราไงในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำระดับโลกไงครับ
อือหือ
ไอ้
เอ้ยถูก
ถูก
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีส่วนสร้างสรรค์ดูแลและพัฒนาสังคมไทยให้น่าอยู่และเจริญก้าวหน้า เติมรอยยิ้มให้กับคนไทยได้มีความสุขกับชีวิตบ้างไม่มากก็น้อย
บูแบ็กกี้สองรอบหนึ่งสองสาม เกษตรศาสตร์